วันนี้ครับมีชุด Conference ชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
ใช่
จากแบรนด์ GYGAR โอเคครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้า Audiocity ครับ
วันนี้ครับมีชุด Conference ชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับใช่ครับ
ใช่ ชุดใหญ่
เป็นชุดใหญ่เลยจากแบรนด์ GYGAR
อุปกรณ์ที่เขามีให้มามีอะไรบ้างครับคุณนัท
ครับก็จะมีกล้องนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ
อืม ใช่ เดี๋ยวเปิดเลยให้เขาดูก่อน
เป็นกล้อง Full เอช ดี นะครับ
ใช่ซูมได้สิบเท่า
แล้วก็ อ่า Optical Zoom สิบ เท่านะครับ
อืม
รูปร่างหน้าตาก็ผมว่าเขาทำมาสวยงามเลย
อืม รูปร่างหน้าตาแบบนี้พี่ถามหน่อย พี่ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม ชอบครับชอบชอบชอบ
<laughs> ชอบโอเคชอบโอเค
ทำมาดูดีนะครับ
ใช่
ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น speakerphone อ่าที่มันเป็นลำโพงแล้วก็มีไมค์ในตัว
อ่า
มาพร้อมปุ่มควบคุม เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ คือตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ต่อไปครับเป็น hub นะครับ ก็เป็นเหมือนตัวที่เป็นจุดศูนย์รวมของ
สายของทุกตัวเนี่ยจะมารวมที่ตัวนี้ตัวเดียว
อืม ใช่ครับ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี เนี่ยออกไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อใช้ในการ
อ่าต่อ
conference
ใช่ แล้วตรงตูดเนี่ยเขาก็มีที่เก็บสายให้ด้วยนะครับเป็นเป็นร่องเป็นร่องเก็บสายใช่
นะครับ อ๋อเหมือน อ๋อครับ ใช่ครับ
แล้วที่เขาให้มาอีกก็คือสายสัญญาณนะครับ
อันนี้เป็นสาย หก pin นะครับ ความยาวเนี่ยห้าเมตรนะครับ ให้มา สองเส้นนะครับ
ใช่อันนี้ครับ
ก็สำหรับเชื่อมต่อกล้องเข้ากับ hub เนี่ยแหละครับ
ใช่ สองอันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี เพื่อต่อจากกล่อง
ต่อ
HUB อะเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสาย
ถูกต้อง
ดี ซี power
power ครับ
ให้ต่อกับ HUB แล้ว HUB อะจะไปจ่ายไฟพวกนี้เอง ถูกไหมฮะโอเค
ครับ ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งครับ ลืมพูดเลยนะครับ เป็นรีโมท
อันนี้เป็นรีโมทสำหรับควบคุมระยะไกลนะครับ ก็มีให้เรามาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัว Speakerphone เนี่ยนะครับความสามารถของเขาเลยก็คือนะครับ
อ่า
เขาสามารถรับเสียงได้รอบด้านเลย สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
อืม รอบทิศทาง
ใช่ครับ ในระยะ หก เมตรนะ ก็คือหก
อืม
เมตรเนี่ยเสียงเข้าได้ยินแน่นอน
โอเค
นะครับ คือเขามีด้านหลังด้วยนะครับ เป็น สองช่องไมค์นะครับ ต่อไมค์เพิ่มได้อีก
อืม
สอง ตัว
อ่า
เผื่อใครที่แบบไมค์ไม่พออะไรอย่างเงี้ย ต่อไมค์เพิ่มได้แล้วก็อาจจะทำให้รับเสียงได้ดีขึ้น
ได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีปุ่มอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับผม ครับผม
ด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้คือ preset ของกล้องนะครับ เราสามารถตั้ง preset ของกล้องได้ว่าจะให้หันไปทางไหนนะครับ แล้วก็มีการ Zoom เข้า Zoom ออกนะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้ครับ ตัว C ครับ เป็นการตั้ง center กล้องนะครับ กดเพื่อให้กล้องกลับมาที่ center เดิมนะครับ ด้านล่างครับ จะเป็นปุ่มรับสายวางสายนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงลำโพงนะครับ ส่วนด้านซ้ายสุดครับ มีปุ่ม mute ไมค์ให้เรานะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มการ pan กล้องนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลง ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับ เป็นปุ่มบลูทูธนะครับ กดค้างไว้นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สัญญาณเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาค้นหาบลูทูธตัวเขาได้เลยนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็สามารถแพนนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ
อืม
สามารถเลื่อนขึ้นลงได้
ขึ้นลงได้อีกครับ
ใช่ ผมเคยเห็นอีกอีกแบรนด์หนึ่งครับที่เขาเอามาก็คือเขาจะเอาตัวเนี้ยคือต้องการเขาต้องการภาพมุมสูงและกว้างแล้วมองเห็น
ครับ
ผู้คนในงานอะไรเงี้ย
อืม
เขาเอาเจ้าตัวเนี้ยครับแล้วก็ไปวางกับขาตั้งไมค์ที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเอาไปวางปุ๊บแล้วก็เจาะลงมาอย่างนี้
อ๋อ
คือก็อาจจะเป็นแบบเก็บภาพบรรยากาศคนในงานอย่างนี้ใช่
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็สามารถใช้ได้ครับงานต่อไป
ครับ อ่า จะมีช่องนะครับ อันนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนาะ ไอไอสัญลักษณ์ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเราต้องเสียบอะไรบ้างนะครับไอสัญลักษณ์นี้มันจะอยู่ที่
อืม
HUB แล้วก็อยู่ที่นี่ด้วย
อืม
นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงตัวเนี้ย อย่าง speakerphone เนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยม
ใช่
นะครับ ก็คือสามเหลี่ยม
ต่อกับสามเหลี่ยม
ต่อกับสามเหลี่ยมด้วยกัน ถูกต้อง
ใช่สี่เหลี่ยมก็เสียบช่องของสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือของกล้องนะครับแล้วก็เป็นช่อง
อ่า
ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นช่อง ดี ซี
ดี ซี ก็คือตัวนี้เขาให้มาฟรีนะครับผม
แล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดแค่นั้นเองนะครับ
อ่า ใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ
ใช่
ก็แล้วก็รองรับกับทุกโปรแกรมเลยนะครับ
อืม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสียบติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือกล้องที่อย่างที่เราบอกนะครับ
ครับ
สัญลักษณ์สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
อืม
ก็เสียบเข้ากับหลังนี้
ใช่
แล้วก็เสียบสาย เอ ซี เอ้ย สาย ดี ซี ให้มันด้วย เพื่อจ่ายไฟให้กับสองตัวนี้นะครับ อันนี้เราเสียบเสร็จแล้ว อันนี้เราก็จำลองในแอปโปรแกรม Zoom นะครับอ่า
อืมอ่า ใช่ คือตอนเนี้ยเราก็ตั้ง preset ไปแล้วนะครับ
อ่า
อ่า ตอนนี้ preset หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ผมนะครับ
ใช่
ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวลองเป็น preset สองดูนะครับ อ่า
อู
มัน้ก็จะหันไปที่คุณป้ายนะครับอ่า
ใช่ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นการ Zoom นะครับ Zoom เข้า Zoom ออกได้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ C นี่คือ center กล้องนะครับ ตั้ง center ใหม่นะครับ
ใช่ครับผม
อ่าอย่างนี้
อ่า center คือตรงกลางนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่าการที่เราจะบันทึกปุ่มเนี่ย เราบันทึกได้ได้ยังไงครับคุณนัท
อ่า กดปุ่มค้างไว้นะครับ
อ่า แล้วมันจะขึ้นที่หน้าจอ
ใช่ครับว่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าสมมุติผมจะตั้ง preset สามไว้ตรงนี้นะครับ
อ่า
อ่า ก็กดค้างไว้นะครับ
ปึ๊บ อ่า
Set preset สาม นะครับ
อ่า ใช่ แค่นี้แหละ มันก็ล็อกแล้ว
ใช่ครับ ก็คือกดค้างไว้สักพักนึงแหละนะครับ
ใช่ครับผม นี่ก็เป็นผม
อ่า
อันนี้ก็เป็นที่เซตไว้นะครับ
ครับผม
ใช่ แล้วก็สามารถ Zoom ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นลง
ใช่ อ่า ด้านนี้ก็เป็นการปรับมุมกล้องเอง
ปรับเราปรับเองก็ได้
ใช่
ใช่
ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ
ครับผม
แล้วก็มีการมิวไมค์ได้ด้วยนะครับ
ใช่ มิวไมค์ก็ขอบเส้นจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ ก็คือเหมือน
ใช่
speakerphone ตัวเดี่ยวๆทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ
ปกติทั่วไปใช่ อ่า ของระดับ Full เอช ดี เลยก็ชัด
ชัดครับ แล้วก็ใช้งานง่าย
ชัดเลย
ควบคุมง่าย
ครับผม อืม
ฟังก์ชันครบแล้วอืม
แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยราคาถูก ใช่ สำหรับคนที่ต้องการใช้แบบนี้ก็คือชุดเดียวจบเหมือนกัน
อืม ที่ต้องการใช้ในห้องประชุม
อืม
ขนาดเล็กถึงขนาดกลางแล้วกัน
อยู่ที่ว่าจะเอาไปเลือกใช้งานแบบไหนดีกว่านะครับสำหรับคนที่สนใจตัวนี้สามารถติดต่อผ่านได้ทางไหนครับคุณนัท
ครับผม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอได้ตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับตรงนี้ครับผม
แล้วก็สามารถชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู audiocity dot co dot th นะครับ
และท่านใดนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ